ระบบใหม่ประจำ Lore and Legends การแนะนำ mechanic ใน Lore and Legends จะมีแชมเปี้ยนต่างๆ มากมายกว่า 100 ตัว แต่จะมีบางตัวที่จะไม่ขึ้นมาให้คุณซื้อในร้านค้า จนกว่าคุณจะปลดล็อกพวกเขาด้วยการทำภารกิจประจำตัวให้สำเร็จ โดยแต่ละภารกิจอาจเกี่ยวข้องกับภูมิหลังของแชมเปี้ยนและเนื้อเรื่อง ดังนั้นหากผู้เล่นสนใจเรื่องราวต่างๆ ก็สามารถค้นหาและเรียนรู้เพิ่มเติมได้ ภารกิจจะแบ่งออกเป็น 5 ประเภทดังนี้ การเปิดคุณสมบัติ คุณจะต้องเปิดคุณสมบัติให้ครบ ตามที่แต่ละภารกิจกำหนด ยกตัวอย่างเช่น ภารกิจของ Aurelion Sol เปิดคุณสมบัติ Dragon 5 ในการต่อสู้กับผู้เล่น การใส่ไอเทม คุณจำเป็นจะต้องใส่ไอเทมให้กับแชมเปี้ยนตามที่กำหนด ยกตัวอย่างเช่น ภารกิจของเวกาใส่2 Rabadon Deathcap ในการต่อสู้กับผู้เล่น การทำแชมเปี้ยน 2 หรือ 3 ดาว คุณจะต้องรวมร่างแชมเปี้ยนให้ได้ ระดับดาวตามที่กำหนด ยกตัวอย่างเช่น ภารกิจของโยเนะใช้ยาสุโอะ3 ดาว ในการต่อสู้กับผู้เล่น การใช้และสะสมแต้ม คุณจำเป็นต้องใช้หรือสะสมแต้มต่างๆ เช่น Soul Silver Serpent หรืออื่นๆ ให้ถึงตามจำนวนที่กำหนด ยกตัวอย่างเช่น ภารกิจของ Tahm Kench ใช้ 500 แต้ม Bilgewater Silver Serpent การทำค่าสถานะ คุณจำเป็นต้องทำให้แชมเปี้ยนมีค่าสถานะให้ถึงตามที่กำหนด ภารกิจของ Aatrox ใช้แชมเปี้ยนที่มีค่าดูดเลือด 40% ในการต่อสู้กับผู้เล่น วิธีตรวจสอบความคืบหน้าของภารกิจ โดยในเกมจะมีหน้าต่างภารกิจสำหรับการใส่ภารกิจที่คุณต้องการทำ และภารกิจที่ทำสำเร็จแล้ว เพื่อให้คุณสามารถติดตามการดำเนินภารกิจได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้น และสามารถจัดลำดับความสำคัญในการทำภารกิจเพื่อปลดล็อกแชมเปี้ยนต่างๆ เพื่อนำมาประกอบ comp ที่คุณต้องการได้ อย่าลืมกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆล่ะ